สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวย ViP น่าใช้ หนึ่ง คันนะครับ กับ Toyota Camry Hybrid นะครับ คันนี้รถมือเดียวปี สองพันสิบ ไม่เคยชนเลยนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้ออปชั่นมาครบเลยครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ คันนี้ประวัติศูนย์ดูแลศูนย์นะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ผ่อน สี่พันห้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ รถโดยรวมคือสวยครบจบแน่นอนนะครับ ใครกำลังหาใช้งานมาดูได้ทดลองขับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ติดจอ Android มาให้เรียบร้อย คันนี้ภายในสวยออปชั่นมีนะครับเบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงซ้ายขวาพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้า มีม่านข้างนะครับ มีพัดลมเป่าก้นเบาะคู่หน้านะครับ รถโดยรวมคือสวยมากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้ก็มี Memory Set นะครับ เซตตำแหน่งที่ต้องการได้นะครับ รถสวยตกแต่งลายไม้ภายนอกภายในงาม ไมล์แท้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ไม่มีกอไม่มีหมก ไมล์แท้ศูนย์เช็คศูนย์ได้เลยครับ โดยรวมรถสวยนะครับ ไม่เคยชนนะครับ คันนี้เป็นไฮบริดนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ เมื่อนับอายุปัจจุบันปีถึง สอง ปีก็น่าจะได้เปลี่ยนนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจเข้าใจอยากได้ใช้งานนะครับ ก็เผื่อไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้เราเปิดไม่แพงนะครับ คันนี้เรารับประกันแบตเตอรี่ให้ หก เดือนนะครับ รับประกันแบตเตอรี่ให้ หก เดือน ภายในสวยภายนอกงามกว้างขวางนั่งสบายเบาะคู่ไฟฟ้า แอร์หลังม่านหลังม่านข้าง รถชมดูก่อนได้นะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ถ้าปัจจุบันเช็คศูนย์จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดหมื่น นะครับ สำหรับ Camry Hybrid นะครับ เพราะว่าผมเช็คของ Prius Hybrid เนี่ย รถของผมเองก็จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น หกหมื่นห้าพัน นะครับ ฉะนั้นคาดว่า Camry Hybrid ก็จะแพงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ก็เมื่อท่านเปลี่ยนแล้วท่านก็ใช้ได้ยาวครับ อีก เจ็ด ปี สิบ ปีใช้ได้นะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนศูนย์แท้ก็จะอยู่ประมาณนั้น แต่ถ้าใครมีอู่นอกก็ลองดูได้ครับ ก็เป็นแบตมือสองนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่น ไปปลายๆอย่างเงี้ยครับ เขาก็ยังรับประกันให้ สอง ปีประมาณนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับ แต่ถ้าท่านไหวนะครับ ใช้บัตรเครดิตได้นะครับ ก็รูดแล้วก็ผ่อนเอานะครับ ก็ไปจัดการที่ศูนย์ได้เลยนะครับ ก็ผ่อนชิวๆไปครับ ก็ลองพิจารณานะครับ ผมก็ชี้แจงโดยรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับ สำหรับคนที่สนใจและเข้าใจใน Camry Hybrid นะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปัจจุบันเราไม่คาดได้ว่าจะใช้ได้อีกโดยประมาณเท่าไหร่แต่ที่ผมโดยประสบการณ์ก็น่าจะปีถึง สอง ปีนี้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเรารับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ แล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ให้นะครับ สำหรับแบตเตอรี่เรารับให้ หก เดือนนะครับ เกียร์เครื่องยนต์เรารับประกัน หนึ่ง เดือนนะครับ นี่เลยครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับ นำเสนอฟังให้ครบ อ่านให้จบนะครับ ก็ลองคลิกที่ชื่อคลิปดูได้นะครับ จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ